คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่สมศักดิ์ศรีฟาร์มนะครับที่นี่เป็นฟาร์มสุกรที่นำมูลสุกรนะครับมาทำเป็นแก๊สชีวภาพแล้วก็ปั่นไฟใช้เองในฟาร์มแห่งนี้ด้วยนะครับและตอนนี้ผมยืนอยู่กับคุณลุงสมศักดิ์สาสกุลครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ลุงสมศักดิ์ครับผมถามที่มาของฟาร์มหน่อยได้ไหมฮะมีการเลี้ยงหมูนานแค่ไหนแล้วครับ
ครับ สิบกว่าปีได้ครับ
สิบกว่าปีแล้วนะฮะแล้วมีแนวคิดยังไงฮะถึงนำแก๊สชีวภาพเนี่ยเข้ามาฮะ
เดิมครั้งแรกเลยเดิมจากเกษตรก่อนเกษตรอำเภอเกษตรทางนู้นมาแนะนำก่อนว่าจะให้ประหยัด
ครับ ครับ ประหยัดค่าไฟ
ทำยังไงถึงจะให้ประหยัดไฟได้อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็เลยอยากอยากลองอยากรู้ตรงนี้ขึ้นมาแล้วก็เกษตรครั้งแรกเลยมาทำเป็นบ่อปูน
ครับ
บ่อปูนทำแก๊สเอาเพื่อเอามาใช้ เอามาหุงต้มมาหุงข้าวหุงอะไรเลยทีแรกใช่ไหมยังไม่ได้เอามาติดเครื่อง
ครับ ครับ
ตอนนี้เขาก็มาแนะนำให้ปั่นไฟ ให้ปั่นไฟก็เลยมาเอาเครื่องเล็กๆมาติด เอาเครื่องดีเซลมาปั่นปั่นพัดลมเลย
ครับ
ปรากฏว่าภาระมันเยอะ
ครับ
ต้องดูแลตลอดไปไหนไม่ได้เลย
ครับ
ครับ
นะครับฟังจากที่ลุงสมศักดิ์เล่ามาแล้วอยากเห็นกระบวนการขั้นตอนการผลิตซะแล้วแหละนะครับให้ลุงสมศักดิ์พาเดินทัวร์ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้ครับเชิญเลยครับอันนี้เป็นฟาร์มหมูเลยใช่ไหมฮะเริ่มต้น
ครับ ครับเป็นฟาร์มหมูเริ่มต้นเลยเลี้ยงเลี้ยงหมูโดยมีมีคนให้อาหารแล้วเสร็จแล้วขี้หมูก็จะลงไปในรางเอง โดยเวลานั่นมันก็จะไหลลงบ่อเองโดยเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปทำอะไร
อ๋อ
คือว่าเลี้ยงปกติ
อ๋อ
เลี้ยงปกติ
แสดงว่าพอหมูเนี่ยเขาเขามีมูลออกมาแล้วก็เอาน้ำฉี่
ครับ
ก็จะไหลลงไปในบ่อ
ครับไหลไปในบ่อครับ
ครับ คุณผู้ชมครับด้านหลังผมนี่คือบ่อหมักแก๊สชีวภาพนะครับซึ่งมาจากมูลสุกรที่เขาผสมกับน้ำแล้วก็ส่งมาที่นี่ใช่ไหมฮะแล้วท่ออยู่ตรงไหนฮะลุง
ครับ ท่ออยู่ฝังอยู่ใต้ดินครับ
อ๋อฝังมาแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ สามหลังนี้จะไหลมารวมกัน
ครับ
แล้วก็ไหลเข้าบ่อหมัก
บ่อหมัก
ครับ
ก็คือเขาก็จะทำปฏิกิริยากันเองข้างใน
ไหลเข้า ครับ ทำกันเองไม่ต้องเราไม่ต้องไปทำอะไร พอนั่นแล้วมันก็ไหลเข้าเองโดยตามธรรมชาติ
ครับด้านหลังใหญ่ขนาดนี้จุได้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
เป็นพันน่าจะเป็นพันคิว
พันคิวนะฮะไอ้คือตรงนี้ที่ที่แฟบไปนี่คือจริงๆแล้วมันก็สามารถพองได้ใช่ไหมฮะ
ครับ มันพองได้แต่ว่ามันตอนนี้แก๊สมันน้อยลงไปแล้วถูกน้ำไปกดด้วย
อ๋อครับอยากไปดูว่าจากจุดนี้นะฮะ
ครับ
เขาจะส่งไปที่การปั่นไฟใช่ไหมครับ
ครับ
จากใช้ใช้ท่อหรืออะไรส่งไป
อันนี้ท่อท่อที่ส่งไปเครื่องปั่นไฟเนี่ย ท่อพี
อ๋อ
วี ซี อันเนี้ยที่ส่งไปจะส่งไปไกลมากเลยส่งส่งไปหน้าฟาร์มเลย
ครับ อ๋อท่อที่เราเห็นนี่คือส่งส่งแก๊สออกมาแต่ท่อที่จากมูลสุกรจะฝังอยู่ใต้ดินแล้ว
ครับส่งแก๊สลงมา ครับ
ครับไปดูเครื่องปั่นไฟได้ไหมฮะ
ครับได้ครับ
เชิญครับ ลุงสมศักดิ์ครับจากบ่อแก๊สชีวภาพเนี่ยพอหมักเสร็จแล้วบ่อเหล่านี้นี่คืออะไรฮะ
ครับ บ่อบ่อน้ำเสียที่ออกจากบ่อหมัก
อ๋อครับ
ที่ออกจากบ่อหมักโดย
เหมือนเป็นเป็นกากของเขาออกมา
ครับ เป็นกากด้วยที่มันจะไหลออกมาโดยธรรมชาติของมัน
ครับ
เราไม่ต้องไปทำอะไร
แล้วแล้วบ่อเหล่านี้นี่คือปล่อยไว้แบบนี้หรือว่าเอาไปทำอะไรได้ฮะ
บ่อแบบนี้ก็เอาเอาไปใส่นาเอาไปใส่นาครับต้อง
อ๋อใส่นาได้ครับ เอาน้ำไปเลยใช่ไหมฮะ
ครับเอาน้ำไปเลยเป็นรถไล่อ้อยนี่ดีมากเลย
หรอ ครับ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวคุณลุงสมศักดิ์พาผมไปดูเครื่องปั่นไฟได้ไหมฮะ
เพราะมัน ครับได้ครับ
ว่าเขาปั่นกันยังไง
ครับ
เชิญครับ คุณผู้ชมครับและนี่คือจุดสุดท้ายนะฮะจากฟาร์มเลี้ยงสุกรนะครับแล้วก็ได้มูลสุกรเนี่ยก็ไปที่บ่อหมักแก๊สชีวภาพนะฮะแล้วก็ได้ถูกส่งต่อลำเลียงเฉพาะแก๊สนะฮะมาอยู่ที่จุดนี้เป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใช่ไหมฮะลุง
ครับใช่
มาตามท่อนี้เลยใช่ไหมฮะ
ครับท่อนี้เลยท่อ พี วี ซี เขียวๆเนี่ย
ครับ
เดินมาไกลด้วยเดินมาจาก
เดินมาไกล
อย่างน้อยก็เจ็ดสิบกว่าเมตรที่เดิน
ครับก็คือเหมือนเราแบบดูดแก๊สมาแล้วก็เอาแก๊สมาเนี่ยปั่นไฟโดยกระบวนการง่ายๆ
ครับดูแก๊สมา ครับง่ายๆ
ครับวันหนึ่งเนี่ยผลิตไฟได้เยอะแค่ไหนฮะ
ก็ ประมาณห้าหมื่นวัตต์
ครับ
แต่ที่ใช้อยู่ก็คงสามหมื่นวัตต์ประมาณนี้
สามหมื่นวัตต์ก็คือมีห้าโรงตกโรงละหมื่นวัตต์
ครับถ้าแก๊สไม่พอใช้เราก็ต้องหยุดเครื่องไว้ก่อน
ก็คือไอ้บ่อบอลลูนมันก็จะแฟบลงก็ไม่พอก็ปิดเครื่องเลย
ครับแฟบลง ครับต้องดับเครื่องพัก
ครับ
พอดับเครื่องพักพอไอ้บ่อบอลลูนมันพองขึ้นมาเราก็สามารถใช้ต่อได้ครับ
ก็ เดินเครื่องอีกครั้งหนึ่งครับผมวันนี้ขอบคุณคุณลุงสมศักดิ์ที่มาให้ความรู้ผมนะฮะขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ ครับ
ลุงสมศักดิ์ครับเดี๋ยวพาเดินดูเครื่องหน่อยได้ไหมฮะเชิญครับ
ครับได้ครับครับ
แต่จุดประกายแรกคือ จะได้รับความเอื้อเฟื้อจากพลังงานจังหวัด ได้นำพามาประสานกับท่านนายก เสร็จแล้ว ก็ ขอนายกก็ของบประมาณเพื่อว่า จะไปดูงานที่นั่นที่นี่จุดนั้นจุดนี้แต่จะมีกันต่อเนื่องตลอดเวลา ครับมากระทั่งปัจจุบันนี้ ก็ยังมีงบที่จะช่วยเหลืออบตเรา เพื่อจะ ดำเนินการเรื่องเตาเผาถ่านบ้าง เพื่อให้ชาวบ้านใช้ได้ทุกครัวเรือน และ แต่แต่ว่า คือความความสามารถของแต่ละคนหรือว่า ทุนรอนของแต่ละคนจะจะใช้อีตรงเนี้ย จะไม่เท่าเทียมกันครับ แต่ว่าบางคนก็ สมมุติว่าไปดูงานแล้วไปเจอ แผ่นเขาเรียกเอ่อ แสงอาทิตย์ ครับ ก็เอามาพัฒนา ใช้ระบบ น้ำหยด ซึ่ง เขาก็อธิบายให้ฟังว่าใช้ค่าของไฟเท่าไหร่ เอามาพันมาปั่นกับ ที่มอเตอร์ปั่นปัดน้ำฝน เขาก็สามารถใช้กันได้ ซึ่งเป็นน้ำหยด ลักษณะไม่ต้องใช้ไฟฟ้าใช้แสงอาทิตย์ ใช้แสงอาทิตย์ แล้วก็กำเนิดไฟฟ้าที่เท่าไหร่ เขาก็เลยใช้ต่อนั้นมามา มาใช้กับน้ำซึ่งปั๊มขึ้นไปแล้วลงมาใช้กับผัก ซึ่งเขาทำเกษตรพอเพียงกันแถวนี้เขาทำกันเยอะ ทำผักทำนา แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้เริ่มทำผักกันเยอะครับ เพราะทำนาก็เป็นปกติอยู่แล้วทุกที่นี่จะทำนาอยู่แต่ตอนนี้ พัฒนาในการทำผัก พืชผักสวนครัวจะทำกันเยอะณขณะนี้ทำกันมากมาย จริงๆแล้วจะ อยากจะให้มีโรงไฟฟ้าในชุมชนด้วยซ้ำไป เพื่อว่า ถ้าเป็นไปได้ ถ้าชุมชนร่วมมือกัน ให้กำเนิดไฟฟ้าในชุมชนได้ อีตรงเนี้ยเคยคิดกันไว้ ถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโรงไฟฟ้าในชุมชนซึ่งสามารถ ผลิตจากมูลสัตว์ต่างๆหรือว่า สิ่งที่เหลือ จากการเกษตรอย่างเช่นพืชผักอะไรที่ มันใช้ไม่ได้ เราก็สะสมหรือว่า อนาคตอีตรงนั้นนะคือว่ามันก็ยังไม่แน่นอนแต่ว่าคาดการไว้ว่า น่าจะ มีโรงไฟฟ้าในชุมชนเรา
ปัจจุบันทุกประเทศทั่วโลกหันมาให้ความสำคัญกับพลังงานทดแทนมากขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของทรัพยากรและภูมิศาสตร์ของแต่ละประเทศ ซึ่งก็ต้องเลือกใช้กันนะครับ วันนี้พลังไทยรักพลังงานหมดเวลาลงแล้วครับ สัปดาห์หน้าผมจะนำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพลังงานสีเขียวกลับมาฝากคุณผู้ชมอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ